สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ออกมาดูปลาคลองนะฮะคลองแถวบ้านนี่แหละครับ เมื่อคืนฝนตก วันนี้อาจจะมีปลาลอยนะฮะอาจจะมีปลาลอยบ้างหรือว่าไม่ก็ลอยก็ล่องบ้างนะฮะ วันนี้มากับปืนศูนย์ลำใหม่นะฮะนี่ ของ ลำนี้ ยังไม่ได้เปิดตานะฮะเนี่ยวันนี้จะมาเปิดตาดูนะฮะนี่ครับผม เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ เป็นเหมาะสำหรับ ยิงปลานิลนะกระบอกนี้ มันชัก75แต่ทิ้งปลายยาวทิ้งปลาย50นะฮะ แต่วันนี้ไม่รู้จะมีปลานิลให้ยิงหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยว เราจะ เลาะหายิงไปแถวแถวคลองแถวบ้านนะวันนี้ไม่ไปไกลนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองตามไปดูนะ จะได้ตัวป่ะ สำหรับท่านไหนที่กดติดตามกันไปแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย โอเคเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ครับโดน วิ่งแล้ว ตะเพียนนะตะเพียน
ได้ตัวไหมครับพี่ตา
ตะเพียนตะเพียน
อ๋อ
เพิ่งได้ นี่แหละเพิ่งได้ยิง
เมื่อกี้ยืนอยู่เจริญลาภ
เฮ้ยเห็นหรือขับรถยนต์ไปแล้วแล้วก็ทีนี้มันยิงไม่ได้ก็เลยนี่กับตะเพียนตะเพียน มีอาการนะปลาตะเพียนเริ่มมีอาการ ปลาตะเพียนเริ่มมีเงียบๆบ้างนิดหน่อยนะ แต่ก็ยังไม่เยอะนะครับ ต้องดูตัว สวยๆหน่อยนะ วิ่งกับวิ่ง วิ่งกับวิ่ง นี่ครับตะเพียน ตัวพอได้นะ ลงจะลงจะลง ทำท่าจะลง
มันไม่ไปไหนหรอกถ้ามันลอยมันลอยนั่นเนี่ยนั่นไง
ครับ เดี๋ยวจ้องดิ
ได้ไหม ได้อยู่มั้ย
โดนครับโดน อ้าวหลุด
หลุดนะ โอ้เห็นแต่เกล็ดนะ
นั่นน่ะเกตเราเอาอยู่
อยู่ใช่ไหม
แล้วก็หลุด
เห็นเกล็ดลอยอยู่ได้ไหมผมไปกดให้ จะขาด
ได้ครับได้ไม่ขาดครับ
เมื่อเช้าฝั่งนู้นเขามายิงไงญาติเขาอะ มีแต่ตัวเนี่ยมีแต่ตัวรุ่นนี้ทั้งนั้นแหละครับ
อ๋อ <laughs> นี่ครับตะเพียนตะเพียนนี่ ตะเพียนตะเพียน โดนแล้วโดนแล้ว พาสายวิ่งนะ อ้าว ยังอยู่ยังอยู่ อ้าวติดตรงนี้ เนี่ย น่าจะเห็นนะฮะ <laughs> นี่เข้าเบ้งหัว โอเคเดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนนะ ตอนนี้ก็11 โมงแล้วนะ10 โมงกว่า11 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปให้ข้าวไก่แล้วนะไปดูปลากันที่บ้านนะครับเพราะปลาก็เริ่มบางๆแล้ว เราไป ดูปลากันที่บ้านโอ้วันนี้ได้ของชอบด้วยนะ <laughs> ครับผม วัน <coughs> นี้ก็ผลงานของเรานะฮะ <laughs> ตอนเช้าครับชั่วโมงเดียว เปิดตาปืนลำใหม่นะเอาปืนลำใหม่ไปเปิดตานะ นี่ครับผมปืนลำใหม่ เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับเป็นไม้ประดู่ทั้งลำเป็นปืนศูนย์นะ นี่ครับผม ช่วงชัก75นะครับ ฟิงปลาย50ปีก55นะ นี่ครับผมเหมาะสำหรับงานยิงปลานิล <laughs> แต่นี่ก็คือผลงานของเราก็ยิงดีอยู่นะครับยิงใช้ได้อยู่ โอเคสำหรับวันนี้ ก็คงต้องจบคลิปไปแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย คนสองเลสวัสดีครับ วันนี้ได้ของชอบด้วยนะ นี่ครับปลาตะเพียนนี่ผมชอบมาก <laughs>